อันนึงที่คิดว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากก็คือการสอนเด็กตั้งแต่เล็กนะคะ ให้หัด เอ่อ เราเรียกว่ารอคอย เอ่อ การที่จะทำตามใจตัวเอง หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า delay gratification นะคะ gratification ก็คือการที่ ทำ เอ่อ ตอบสนองความต้องการของตัวเอง delay ก็คือ เอ่อ ให้มันช้าลงนะคะ อาจารย์ก็เริ่มสอน เอ่อ หลานให้เขานับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ สมมุติว่า คือเด็กๆพอนั่งรถใช่ไหม มันร้อน แล้วเด็กๆก็ขี้ร้อน เพราะฉะนั้นพอนั่งรถแล้วก็แอร์ยังไม่เย็น หลานก็จะร้องไห้ อาจารย์ก็จะสอนเขาว่า ถ้าหนูอยากจะ ให้เย็นหนูนับ หนึ่งถึงสิบ นะ นับไปแล้วเราก็ช่วยเขานับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะ พอหนึ่งเราเริ่มโมโห พอสิบแล้วเด็กก็จะรู้สึกว่า เออ ไอของที่ต้องการเนี่ยนะ เอ่อ มันก็จะได้มาแล้ว บางทีรอนับถึงสิบอะ มันก็จะได้มาแล้ว เช่น เอ่อ ตอนแรกหนึ่งเนี่ยยังไม่เย็นใช่ไหม พอสิบก็จะเย็นแล้ว บางทีหลานก็ถามว่าแล้วถ้าสิบแล้วยังไม่เย็นทำไง <laughs> อาจารย์ก็บอกว่า เอ่อ หนูก็นับต่ออีกสิบสินะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรทำนองนี้ อันเนี้ยถามว่าได้ผลไหมในเด็ก สามสี่ ขวบ คงไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จากที่เห็นเขาเนี่ยนะ เขาเรียนรู้ได้ แล้วเขาก็จะคล้ายๆกับว่าร้องไห้เบาลง แล้วก็เหมือนกับว่านับตามเรา แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็รู้ว่า อ๋อ เดี๋ยวมันก็เย็นนะ อันเนี้ยมันเป็นการเริ่มต้นนะคะ อยากให้พ่อแม่ลองสอนลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หลานก็ถามว่านับแค่หนึ่งไม่ได้เหรอ อาจารย์ก็บอกว่างั้นก็หนึ่ง หนึ่ง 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 ไปให้ครบสิบครั้ง คือเราไม่ต้องไปทะเลาะกับเขานะ เราก็ เหมือนกับว่า ดิ้นไปอะนะ เขาถามอะไรมาไม่ต้องไปทะเลาะกันบอกมันต้องนับหนึ่งถึงสิบสิไม่ต้องหรอกนะ เราก็พูด พูดเลี้ยวรถคดเคี้ยวไปตามภาษาของเราเพื่อ เพื่อให้ เอ่อ เด็กก็ เอ่อ มีคำตอบนะคะ เพราะว่าเด็กวัย สามสี่ ขวบนี่ก็จะชอบถามทำไม เพราะอะไร แล้วก็ชอบตั้งเหตุการณ์สมมุตินะนะ แล้วเราก็อธิบายเข้าไปไม่ต้องมาโมโหนะคะ ว่าเขาจะไม่เชื่อฟัง สอนไปเรื่อยๆนะ ให้มันเหมือนกับโปรแกรมใหม่ในสมอง นับหนึ่งถึงสิบ ทำไมถึงจะต้องนับหนึ่งถึงสิบล่ะ เหตุผลเพราะว่าพอเราบอกว่าเดี๋ยวรอหน่อยรอหน่อยเนี่ย มัน abstract หรือมันเป็นนามธรรมมากไปเด็กไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่ารอหน่อยคือรอนานเท่าไหร่นะ แต่ตอนนี้เด็กเริ่มหัดนับแล้วนะ มันก็จะพอจะนึกออกว่าอ๋อหนึ่งถึงสิบหมายถึงแค่นี้ แล้วเขาก็นับออกมาพูดออกมาดังๆอ่ะ เขาก็จะได้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะถึงสิบแล้ว ไอ้สิ่งที่เขารอคอยมันไม่นานหรอกนะคะ อย่าให้เด็ก เอ่อ รอคอยโดยไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ถึงจะได้ เพราะว่านั่นนั่นจะทำให้เด็กเขาหงุดหงิดโมโห เพราะเขาไม่เข้าใจว่า เราหมายความว่ายังไงแล้วต้องรอนานเท่าไหร่นะคะ